คนที่เริ่มสนใจสไตล์คลาสสิกเนี่ยเมื่อพูดถึงรองเท้าคู่แรกๆที่อยากจะเป็นเจ้าของก็คงไม่พ้น loafer และ loafer ที่มักจะนึกถึงกันเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณ 2-3 ตัวนะฮะก็คือ Belgian Loafer Penny Loafer แล้วก็ Tassel Loafer ทุกๆตัวเนี่ยมีความเป็นมาที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะขอมาพูดถึง loafer ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากที่สุดนั่นก็คือ tassel loafer นั่นเอง ก่อนอื่นเลยอะไรคือ tassel loafer loafer เนี่ยคือรองเท้าที่ไม่มีเชือกผูกและมีส่วนตรงเนี้ยที่กว้างเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสวมรองเท้าแล้วก็ถอดรองเท้าได้ง่ายๆแบบ slip on แล้วก็จะมีส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เรียกว่า apron ส่วนของ apron เนี่ยจะแยกออกมาจาก upper รองเท้าส่วนอื่นๆหรือมีการเดินเส้นเพื่อให้ดูเหมือนว่ามันเป็นคนละชิ้นกันแต่เป็นชิ้นเดียวกันก็ได้ซึ่ง tassel loafer ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เส้นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะหลอกตาว่ามันแยกส่วนกันหรือเป็นการตกแต่งให้มันดูเป็น loafer นะฮะ tassel ก็คือพู่ง่ายๆเลย tassel loafer ก็คือ loafer ที่มีพู่ จบ อันนี้ penny loafer นะครับที่ผมพูดถึงว่าส่วน apron แยกออกมาจาก upper อันนี้แยกจริงนะครับแล้วก็มีการเย็บเข้าไปอันนี้ก็เป็นวิธีเข้าแบบหนึ่งของ moc toe Belgian loafer ก็จะประกอบแตกต่างจากคู่อื่นๆอีกนะฮะก็คือมีการแยกชิ้นเหมือนกันแต่ว่าเขาจะใช้การเย็บแล้วก็กลับหนังเนี่ยคือปลายของหนังมันจะฝังเข้าไปด้านในจะไม่โผล่ออกมาเป็นแหลมๆแบบที่เราเห็นใน penny loafer คู่นี้นะครับ นี่ก็เป็น variation ของการประกอบทรงของ loafer นะฮะให้ดูชัดๆอีกที tassel loafer นะครับก็จะเป็นการเดินเส้น ส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบนี้คู่นี้อีกคู่หนึ่งก็เป็นการประกอบแบบเดียวกันการประกอบหัวรองเท้าแบบนี้นะครับก็เขาจะเรียกว่า moc toe นะครับแต่ว่าสำหรับคู่ tassel loafer เนี่ยมันจะเป็นการประกอบแบบ faux moc คำว่า faux moc ก็คือ moc toe เทียมนะครับส่วนอันนี้เนี่ยคือ moc toe จริงก็จะเห็นว่าตัวที่เป็น moc toe แบบเทียมเนี่ยมันจะมีความกลมเนียนเรียบคือ penny loafer ที่ประกอบหัวในลักษณะแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่า original เนี่ยเขาประกอบมาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็หัวรองเท้าก็จะตัดๆแบบนี้เทียบกับ tassel loafer ที่ เห็นไหมฮะมันจะดูมีความกลมเนียนกว่าอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่า tassel loafer มันเป็นรองเท้าที่ดูมีความเป็นทางการมากกว่า penny loafer นะแต่สำหรับผมนะถ้าเกิดว่ามันประกอบหัวรองเท้าแบบ faux moc เหมือนกันเนี่ยผมจะชอบมองว่า tassel loafer เนี่ยมันดูมีจริตจะก้านมากกว่าเฉยๆไม่ได้มีความเป็นทางการมากกว่าแต่อย่างใดนะครับมันก็จะมีความ มีลูกเล่นออกมาอย่างชัดเจนนะส่วน penny loafer มันก็จะมีความเรียบเนาะในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยวขนาด Belgian loafer นั่นก็แปลว่า tassel loafer เนี่ยลักษณะมันจะค่อนข้างกลางๆ แล้วก็อเนกประสงค์มากๆในการสวมใส่นะครับสำหรับผมเนี่ยรองเท้าที่ผมมองว่าอเนกประสงค์มากที่สุดก็ยังคงเป็น tassel loafer หนังกลับสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ใส่ได้หลากหลายมากๆ แต่ว่า tassel loafer ที่เป็นต้นตำรับจริงๆนะครับก็มีจำหน่ายในประเทศไทยด้วย เราสามารถที่จะไปลองสวมลองใส่แล้วก็เห็นภาพของเราได้เลยว่าไอตัว original อันนี้เนี่ยใส่ออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังที่มาของ tassel loafer กันก่อนละกัน ประวัติการถือกำเนิดขึ้นของ tassel loafer เนี่ยต้องย้อนกลับไปเริ่มที่นักแสดงชายท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพอล ลูคัสซึ่งเป็นนักแสดงที่โด่งดังมากในช่วงต้นๆถึงกลางๆศตวรรษที่ 20 ฮะลูคัสเนี่ยเป็นชาวฮังการีนนะครับเขาเริ่มต้นอาชีพการแสดงมาตั้งแต่ปี 1917 แสดงในยุโรปหลายประเทศเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็มาประสบความสำเร็จที่ฮอลลีวูดด้วยจนเขามีบ้านแล้วก็ได้สัญชาติอเมริกันนะครับในปี 1937 ประมาณยุค 40 นี่เองครับที่ลูคัสเนี่ยเขาก็กลับไปที่บ้านเกิดเขานะครับแล้วก็ไปได้รองเท้าคู่หนึ่งมาเป็นรองเท้าออกซฟอร์ดนะที่ปลายเชือกเนี่ยมันจะมีการติดคู่เอาไว้เก๋ๆพอปี 1948 เนี่ยลูคัสก็ได้ติดต่อไปที่ shoemaker เจ้าหนึ่งนะครับชื่อว่า Farkas and Kovacs ให้ช่วยทำรองเท้าแบบเนี้ยขึ้นให้อีกทีหนึ่งณจุดนี้เนี่ยรองเท้าก็ยังคงเป็น lace up นะฮะก็คือมีเชือกรองเท้าออกมาเนี่ยลูคัสก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีแต่ว่าพอสวมปุ๊บเนี่ยมันยังฟิตไม่ค่อยพอดีเท้าสักเท่าไหร่ลูคัสเนี่ยบอกว่ามันต้องดีกว่านี้ได้ดีกว่าเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันสวยแล้วแค่มันต้องฟิตเท้าให้ดีกว่านี้สักหน่อยเนี่ยเขาก็เลยเอารองเท้าข้างหนึ่งเนี่ยส่งไปให้ shoemaker ที่อยู่ที่นิวยอร์กซิตี้นะครับแล้วก็รองเท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยส่งไปให้ shoemaker ที่อยู่ที่ลอสแองเจลิสถ้าดูแผนที่เนี่ยนิวยอร์กซิตี้อยู่เนี่ยลอสแองเจลิสมันอยู่เนี่ยมันอยู่ห่างกัน 4,000 กิโลนะครับลงทุนไหมที่จะส่งรองเท้าไปให้ shoemaker ที่อยู่ห่างกันขนาดเนี้ยเพื่อที่จะให้มันได้อะคือมันต้องได้มันต้องทำได้สักคนช่างทำรองเท้าที่อยู่ห่างกัน 4,000 กิโลเมตรบนประเทศสหรัฐอเมริกามีความคิดเห็นตรงกันโดยบังเอิญครับไม่ใช่ทำรองเท้าออกมาหน้าตาเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีความคิดเห็นตรงกันโดยบังเอิญว่าส่งไปให้ Alden ทำเถอะ
Huh? Huh?
Alden เนี่ยเป็น shoemaker ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1884 นะครับคือถ้านับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็อายุ 139 ปีเข้าไปแล้วกว่าจะมาถึงช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของคุณลูคัสขึ้นเนี่ยก็คือประมาณเกือบปี 1950 Alden ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นจริงๆเป็นแค่ประมาณครึ่งศตวรรษนิดๆแต่ว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Great Depression สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่2นะครับ มันก็มีทั้งวิกฤตและมันก็มีทั้งโอกาส เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากฮะณตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นบริษัทใหญ่แหละเป็น shoemaker เจ้าใหญ่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆ ด้วยความที่ Alden เนี่ยเขาทำรองเท้าให้กับทหารด้วย 1948 1949 ก็คือผ่านมาประมาณ 3-4 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็เลยเป็นแบรนด์รองเท้าที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะตอนนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เชิงกับว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากซะทีเดียวที่ shoemaker จากสองฝากฝั่งของประเทศเนี่ยจะนึกถึงเขา เมื่อโปรเจกต์รองเท้าของลูคัสมาถึงมือ Alden เนี่ยฮะเขาก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันแตกต่างไปเลย แทนที่จะใช้เป็น lace up แล้วมีพู่ติดอยู่ที่ปลายเชือก Alden เขาปฏิเสธเลยฮะ no เราไปกันทางนี้ดีกว่า เราเอาไอ้พู่เนี่ยไปติดเอาไว้บนรองเท้า slip on ฮะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ 1 ทศวรรษตอนนั้นก็มีรองเท้าคู่หนึ่งครับที่โด่งดังมากแล้วก็วัยรุ่นใส่กันเยอะก็คือ penny loafer ตอนนั้นน่ะ penny loafer มันนิยมอยู่แหละ พอมาเห็นพู่วันนี้เนี่ยเขาก็เอามารวมกันแล้วกัน พอรวมกันปุ๊บ เฮ้ย เข้าท่าดี ในที่สุดฮะรองเท้าคู่นี้ก็กำเนิดขึ้นคือ Alden Tassel Moccasin เข้าใจว่าเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวรองเท้ามากนักนะครับ หน้าตาจะใกล้เคียงกับตัวปัจจุบันที่เราสามารถที่จะหาซื้อหาใส่กันได้เลย Tassel Loafer ของ Alden เนี่ยอย่างที่เราได้พูดคุยกันนะครับ ก็คือเขาถูกออกแบบประมาณปลายๆยุค 40 นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นจำหน่ายจริงๆเนี่ยก็คือ 1950 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือณตอนนั้นนะฮะเป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และ Tassel Loafer ออกมากลุ่มคนที่เขาสามารถตีตลาดได้คือกลุ่มนักศึกษา นักศึกษาในสมัยนั้นนะมีจำนวนเยอะเหตุผลก็สืบเนื่องมาจากสงครามโลกครั้งที่2นี่แหละ สงครามเนี่ยสิ้นสุดในปี 1945 ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีกฎหมายออกมาในช่วงปี 1944 เขาเรียกว่า Act นะครับ ถ้าเกิดว่าแปลเป็นบริบทไทยๆเนี่ยมันเรียกว่าพระราชบัญญัติ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยมันเรียกว่า Servicemen Readjustment Act of 1944 นะฮะ แต่ว่ามันจะมีชื่อเล่นคือเขาเรียกกันว่า GI Bill มันเป็น Act ที่ออกมาเพื่อให้ทหารที่ไปรับใช้ชาติในฐานะทหารในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสามารถที่จะกลับมารับใช้ชาติในฐานะพลเรือนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะก็คือให้ทุนการศึกษากับทหารผ่านศึกให้สามารถกลับมาเรียนต่อได้นะฮะแล้วก็จะได้ประกอบอาชีพเป็นกำลังของชาติในฐานะพลเรือนกันต่อไป สุดท้ายเนี่ย Tassel Loafer ก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมในหมู่นักศึกษา ซึ่งต่อมาก็เป็นปัญญาชนเป็น elite ทั้งหลายในสังคมอเมริกันนะครับ ไม่ใช่แค่ในช่วงสั้นๆตรงนั้นนะครับ แต่ว่าสืบเนื่องยาวนานมาเรื่อยๆเลย ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในปี 1992 เนี่ยครับ ณ ตอนนั้นคู่แข่งคนสำคัญก็คือจอร์จบุชจากรีพับลิกันกับบิลคลินตันจากเดโมแครตในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีคำพูดหนึ่งครับที่บุชเขาใช้โจมตีคลินตันก็คือเขาบอกว่าคลินตันเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทนายความทุกคนที่เคยใส่ tassel loafer คืออย่างนี้ฮะมันคือการเล่นคำเฉยๆฮะประมาณว่าทนายความทุกคนที่เคยใส่ tassel loafer เนี่ยมันแปลว่าทนายความทุกคนอยู่แล้วเขาเนี่ยพยายามจะเน้นย้ำว่าเฮ้ยคนที่สนับสนุนคลินตันจริงๆก็ไม่ใช่แค่ทนายความนะฮะมันเป็นแค่การเปรียบเทียบแต่คนที่สนับสนุนคลินตันเนี่ยมันคือ elite และคลินตันก็เป็น elite เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวก elite เหล่านี้เนี่ยมันไม่เข้าใจความยากลำบากของคนอเมริกันโดยเฉลี่ยหรือว่าชนชั้นล่างอะไรอย่างนี้หรอกเพราะฉะนั้นต้องเลือกผม ผลเลือกตั้งเป็นไงฮะบุชแพ้ครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're
ที่จริงไอ้คำว่า tassel loafer เนี่ยมันกลายเป็นคำด่ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อีกนะฮะย้อนกลับไปในการเลือกตั้งปี 1980 เป็นช่วงก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะเรายกเคสจอร์จบุชกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะแต่รอบนี้ไม่ได้เป็นคนด่ารอบนี้เป็นคนโดนด่านะฮะคือก่อนเลือกตั้งใหญ่ที่ริพับลิกันเขาจะต้องสู้กับเดโมแครตมันจะต้องมีการแข่งขันเพื่อเลือกแคนดิเดตที่จะมาสู้กับอีกพรรคหนึ่งอ่ะภายในพรรคของตัวเองก่อนในปี 1980 เนี่ยมันมีการดีเบตระหว่างจอร์จบุชกับโรนัลด์รีแกนเพื่อที่จะแข่งขันในการเป็นตัวแทนของพรรคริพับลิกันไปสู้ศึกใหญ่เลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเขาก็ดีเบตอะไรกันไปฮะสุดท้ายเนี่ยคือผลมันออกมาค่อนข้างที่จะเป็นที่ประจักษ์นะฮะว่าจอร์จบุชเนี่ยเสียท่าให้รีแกนทีนี้บุชแกก็มาบ่นทีหลังว่าโอ้ยรีแกนนี่แบบใช้ tactic อะดีเบตแบบไม่ซื่อแล้วก็ทำให้ภาพของเขาเนี่ยออกมาดูแย่กว่าทีนี้ผู้ช่วยของรีแกนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยตอบโต้กลับไปฮะว่าโอ้โหไอ้พวกเด็กใส่ tassel loafer มันก็แบบนี้แหละครับเวลามันแพ้เนี่ยมันก็จะร้องนะมันแพ้ไม่เป็นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการโจมตีโดยใช้ tassel loafer มาด่าก็เป็นการหยิบ symbol มาใช้เป็นตัวแทนว่า ไอ้ลูกคุณหนูไอ้ เด็กเมื่อวันซืนไอ้ผู้ดีตีนแดงไอ้เด็กไอวี่ลีกอ่อนต่อโลกมันคือการตราหน้าคนด้วยรองเท้าที่กลุ่มบุคคลนั้นๆสวมใส่เพราะว่าบุชเนี่ยเขาก็จบมาจากเยลนะฮะซึ่งมันก็คือมันก็ตลกนะในช่วงจาก 1980 ไป 1992 เนี่ยมันคือ 12 ปีที่บุชเปลี่ยนจากเหยื่อมาเป็นผู้กระทำคนอื่นทั้งที่ตัวเขาก็จริงๆถ้าพูดถึงในมิติ tassel loafer เนี่ยเขาก็มีความเป็น elite เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องประหลาดแต่ว่าอันนี้ผมต้องเล่าเพื่อเรียกว่าให้ความเป็นธรรมกับจอร์จบุชเขานิดนึงนะฮะจอร์จบุชเขาเป็นนักบินของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกานะครับรบที่แปซิฟิกนะครับก็คือรบกับญี่ปุ่นและถ้าทุกคนจำที่ผมเล่าให้ฟังได้ GI Bill จอร์จบุชเนี่ยเขาก็ใช้ GI Bill เนี่ยแหละครับในการเข้าเรียนที่เยลซึ่งก็เป็นหนึ่งใน Ivy League นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของ tassel loafer แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจนะครับรวมถึงประเด็นทางสังคมที่ผมมองว่ามันน่าจะให้ คุณค่าอะไรกับเราบางอย่าง ให้เราแบบเล็งเห็นแล้ววิเคราะห์จากมันนะฮะอ่ะจบเรื่องมันๆของวัยรุ่น tassel loafer กันแล้วนะฮะผมขออัปเดตนิดนึงแล้วกันนะฮะพอดีมีผู้ชมถามเข้ามาว่าใส่มาเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ประมาณ 7 เดือนแหละใส่มา 7 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Alden 563 ภาพรวมความสัมพันธ์ของผมกับเขาเนี่ยคือ อยู่ในลักษณะที่รักไปเจ็บไป แต่ว่าพูดแฟร์ๆคือ ผมกับเขาเนี่ยจริงๆมีความเจ็บปวดต่อกันน้อยกว่าหลายๆคนนะคือหลายคนเนี่ยเลือดตกยางออกของผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ปัญหาของผมหลักๆที่เจอเนี่ยก็คือถ้าเดินเยอะจะเจ็บหน้าเท้าคือช่วงเนี่ย ผมเดานะด้วยความที่ทรงรองเท้าเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียวมีความโฉบเฉี่ยวนิดนึงกับความแข็งของหนัง shell cordovan เนี่ยมันทำให้พอเดินเดินเดินเยอะๆมันก็มีความบดบี้น้ำหนักออกไปด้านข้างออกไปออกไปแล้วหนังมันแข็งมันก็สู้ไงมันก็เลยเจ็บนะครับแต่ไม่ค่อยโดนกัดถามว่าโดนกัดบ้างไหมก็มีบ้างนะฮะช่วงแรกๆของผมอะตอนที่รองเท้ามันแข็งๆอะไม่โดนกัดเลยแต่ว่าพอมันเริ่มเบรกเริ่มนุ่มขึ้นบ้างเนี่ยมีบางช่วงโดนกัดแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมากัดอีกแล้วมันก็หายไปอีกตอนนี้หายไปสักพักแล้วแต่ผมก็ยังไม่ไว้ใจไงว่าจะโดนอีกหรือเปล่าคือผมเดาว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนกับคือตอนมันกัดเนี่ยมันกัดตรงนี้พอรองเท้ามันเริ่มเบรกมันอาจจะมีความหลวมตัวออกนิดนึงกับ ความอ่อนตัวที่มันทำให้รองเท้าเนี่ยมันขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะขูดสีกับผิวของเราด้านหลังแบบเนี้ยน่าจะเป็นเพราะแบบนั้นแต่ว่าโดยส่วนใหญ่คือมีความสุขคือผมก็จะเลือกเขาไปใส่ในวันที่เดินไม่มากเฮ้ยคำว่าเดินมากเดินน้อยของแต่ละคนไม่เท่ากันของผมเดินมากคือเดินหลายกิโลนะฮะถ้าเดินแบบนิดๆหน่อยๆเซ็นทรัลเวิลด์ไปพารากอนอะไรเงี้ยไม่กัดนะมันแค่นิดเดียวต้องเดินเยอะกว่านั้นนะครับเช่นเดินไปกลับประมาณ3รอบก็จะมีการปวดเท้า หรือว่ามีการกัดถ้าเดินไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับยืน สวย หล่อเท่งดงามฮะ ถ้าพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้รองเท้าพอเจอรองเท้าที่ใส่ไม่สบายแล้วก็เลิกใส่ไปเลยก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าสู้ไหวแล้วชอบเหมือนผมเนี่ยคือผมชอบมากผมไม่เคยอวยรองเท้าคู่ไหนขนาดนี้มาก่อนนะฮะถ้าชอบก็ทนเอานิดนึงผมคิดว่าก็น่าจะต้องมีช่วงที่ทนทุกข์กันนิดนึงแต่ตอนนี้มันมีหน้า E เข้ามาแล้วด้วยนะครับหลายคนก็น่าจะมีโอกาสได้ใส่มัน ได้สบายมากขึ้นแต่ผมเนี่ยคุยกับพี่จ๊อบนะครับพี่จ๊อบเขาเพิ่งไปถอยเป็น tassel loafer ที่เป็น Snuff Suede ออกมาแล้วก็คุยกันพี่จ๊อบก็บอก แบบจะไปทนเจ็บกันทำไมอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่ที่มันใส่สบายมันก็มีแต่แบบเนี่ยทุกคนมันก็เท่กันไปคนละแนวทางไงคือถ้าเกิดว่าใครชอบ shell มันก็ต้อง shell ก็ทนกันนิดนึงนะฮะแต่ผมอวยพรให้ทุกท่านที่ชอบมันเนี่ยไม่ต้องโดนมันกัดดีกว่าแต่ว่าถ้ามันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะตัวที่เป็น suede ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าหนังมันนิ่มกว่านี้พี่จ๊อบเขาก็เล่าให้ฟังแล้วว่ามันใส่สบายนะครับใครชอบตัว shell ก็สู้ๆนะครับ เอาละฮะนี่ก็คือทั้งหมดของ 101 Tassel Loafer นะครับแง่มุมต่างๆที่ผมอยากจะเอามาพูดเอามาเล่าให้ฟังคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นให้ได้ไอเดียแต่งตัวอะไรกันมากมายแต่ผมว่ามัน อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ผมส่งให้แล้วทุกคนรู้สึกสนใจแล้วอยากจะเอาไปสืบค้นไปอ่านต่อนะฮะมันมีเรื่องมันๆเยอะมากจากแค่รองเท้าคู่เดียวอันนี้คือความน่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะของ Classic Style หรือ Classic Menswear สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ